สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ แอ๊บซี่ บ้านสร้าง Channel นะครับ วันนี้จะมาเสนอเมนูครับ เมนูไส้ย่างกับไอเนื้อหมูติดมัน ย่างครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันครับนะครับนะครับ พี่น้องครับ มาเลยครับนี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มแจ่วครับ ใส่แก้วเลยครับไว้ซด ลองก่อนเลยครับ ไก่ดีกว่าครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับชิ้นใหญ่ๆครับ ไก่ดีกว่าง่ายครับ นี่ครับไก่ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ มาเลยครับ จุ่มเข้าไปเลยครับโอ้โห มาครับ เด็ดเลยครับ ย่างมันต้อง นี่ครับฉ่ำๆเลยครับ มาครับ นี่ครับ นี่ครับ ร้อนๆเลยครับ ร้อนๆเลยเด็ด นี่ครับ อ๋อครับ เด็ดเลย เหมาะต้องมีน้ำฟองนะ นี่ครับ อืม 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 มองเนื้อมั้งครับ โอ้ย นี่ นี่ ครับใหญ่ๆเลยครับ อืม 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 เออ นะครับ อืม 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 จำๆนะครับเนี่ย อืม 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 อ๋อ นี่ เขาเรียกประกาศคอสอะไรทุกอย่างอะ แต่มันกรอบมากเลย อืม สด อืม อืม อ่าติดหมัง อืม อืม มาครับ มาครับ นัวๆเลยครับ นะครับ อืม อืม อืมอืม นี่ครับ อืม อืม ผักอะไรครับ โอ้เจ๋วเลย เลือกชิ้นนี้ติดมันๆเลยนะโอ้โห กินไม่อยากเลิก นะครับ อ๋อ อืม อืมอืมอืม อืม อืมครับ ตรงนี้ครับ มันมันเลย ตรงนี้เป็นส่วนที่อร่อยมากครับ อืม อืม อืมอร่อยครับ ครับ อืมอืม อืม อืม นี่อาจจะกินได้น้อยสักหน่อยครับเพราะเมื่อกี้ กินอย่างอื่นมาแล้วครับ นะครับ นะครับเปื่อยๆเลยครับ มันเนี่ยโอ้โห เก๋าครับ คือไม่ค่อยจุเท่าไหร่ครับ เอาอีกชิ้นหนึ่งครับ ตัดเต็มเลย นี่ ดู เดี๋ยวนี้เริ่มเหนียวแล้ว อ๋อ ใช่ เอาไป เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไว้ก่อน กินไม่หมดครับ ว่าเหมือนจะอิ่มนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยครับ แล้วกดคอมเมนต์ด้วยครับ ช่วยครับ เพราะว่าผมเพิ่งลองหัดกินเป็นครั้งแรกครับ ลองหัดทำคลิปเกี่ยวกับการกินครับ อาจจะมีเมนูมาหลากหลายเลยครับ แต่วันนี้คือไปเจอพอดี มันอยากทำเมนูนี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็มีหลายเมนูครับ เพราะว่าเราจะสรรหามาแล้วครับ เอามากินให้ท่านดูครับ แล้วก็มาแนะนำให้ท่านดูครับ ถ้าทำคลิปที่มัน